สบายดีจ้า สุผู้สุคนเด้อจ้า
กินข้าวตักกินเด้อ
จ้า
จุดๆน้อยๆนึง
เตรียมเครื่องขาย เป็นโซนถ้วย โซนหน้าร้าน แขกยังไม่เข้าร้านเลยพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์ ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สบายดีจ้าสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ก็ เตรียม ของในครัวกันแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่า
มาเด็ดพริก
เด็ดพริก
ขี้หนู
ขี้หนู
เด็ดเด็ดขวนพริกเนาะ
พริกขี้หนู
ตัวนี้ก็เด็ดนะครับ เด็ดขวนมันออกว่าซ้ำซะ
เวลาว่างแล้วก็เราก็มาเด็ด พริกเว้นให้เพิ่น เวลาเราบ่อยากเวลาแนวเบิดเราจะได้ง่ายหั้นนะ ของขายต้องเตรียมสต็อกเว้นอิหยัง
จังซั่นบ่
มาเลยจ้า
เตรียมสต็อกไว้ พริกขี้หนูครับ
ขี้หนูเด้อพี่น้อง กล้องมาจากมั่วๆแล้วนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยในเสียงไดน้ำแล้วก็เสียงพัดลมพี่น้อง ร้อน ถ้าอยู่บ้านเราหนาวแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เป็นร้อนเลยพี่น้อง เทปร้อน
สงสัยบ่มีฤดูหนาวนะอยู่กรุงเทพ มีแต่ฤดูเดียวฤดูร้อน
ฝนฝนตกอีกวานนี่ เสียงประดังปานเดือนปานเดือนสี่เดือนห้าตึบต่ำตึบต่ำเดือนหกเดือนเจ็ดหั้นนะ
เออปานเดือนหก เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดนะว่ากันไปยาวไป
ไปเดือนหกเดือนเจ็ดเอาสิเนาะ เสียงประดังตึบต่ำตึบต่ำต่ำฝนอีกอ่า
สี่เดือน
ตัดแม่น้องเกดเฮ็ดนานะ
ก็คืออยู่บ้านเฮานั่นไปการครบแล้ว
เออ
เสียงประดังฮึมฮัมฮึมฮัม มื้อนี้พัดแดดเฉยเลยมื้อนี้พัด
แดดร้อน
เผื่อตอนแรกเนี่ยฝนตกอีกจักครึมๆมาอีกแล้ว
แขกสิเข้าฮ้านแล้วรถ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ว่านี่ก็หลายเติบเนาะแขกเข้าฮ้าน
เออ
อ่าจน หมุนเลยแม่น้องเกด <laughs> สับสนก็จะเฮ็ดกับข้าว เมนูหลายเนาะสับสนเอานี่เอานี่เอ้ยโอ้ ผู้เตรียมเครื่องให้เขาจนจนวิ่งหัวเราสั่งเอานี่เอานี่เอานี่แล้วด่วนด่วนเร็วเร็วเร็ว เออ เพราะว่าไปแล้วเนาะ
ส่วนพ่อน้องเกดแล้วถ้าเก็บ ถ้าเก็บถ้วยเก็บจานมาล้าง
มาช่วยเพิ่น
หน้าตาบ่ดีเขาบ่ให้เสิร์ฟ บ่อยากไปเสิร์ฟซอยละ ยังงงเสิร์ฟตัวใดตัวใดยังบ่รู้ อีกสักพักพุ่นละ สิได้เสิร์ฟซอยเขาอยู่ดอก
ไปโดนแขกหลายพู้นแหละ แขกหลายเราบ่ทันเขาก็เขาก็ให้เสิร์ฟซอยเดียว ปีใหม่เนาะแขกเต็มเลยปีใหม่
อืม
เวลาว่างอะแม่น้องเกดสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ้าบ่ได้บ่ว่างแม่น้องเกดก็สิบ่ถ่าย
มื้อนี้มาแต่เว้นเนาะมื้อนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์ มาแต่เช้า
เป็นลูกจ้างหมู่ก็ต้องว่างแล้วจะถ่ายอิสระถ้าบ่ว่างแล้วก็บ่ได้ถ่าย
เวลางานถ่ายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดงานอย่างเดียว
อืมคืองานก็เขาบ่ให้จับโทรศัพท์เนาะ
อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ตอน เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับยันเฒ่าแก่เพิ่นว่านะ
อืมเวลางานยังว่าจับโทรศัพท์อยู่เนาะเขาว่าแล้วเนาะ
เวลาเข้าครัวเข้าหยัง ให้เบิ่งอยู่
ก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่เล็กน้อยพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเวลายังบ่ได้สับสน แต่ว่าสับสนแม่ก็เก็บถ่ายบ่ได้
เวลาบ่ได้สับสนเวลาว่างถ่ายเวลาว่างอย่าเว้าเวลาสับสน
เออ เวลา อ่าเวลา
แบบใดสับสน
เวลาสับสนก็คือเวลายุ่งๆนั่นแหละ
เออ เวลายุ่งแล้วถ่ายบ่ได้ อย่าว่าสับสนนะ สับสนก็จะงง
บ่
เออ
แม่น้องเกดก็บ่ฮู้ผู้เดียวเด้อ
ก็ได้ก็เกียม กินข้าวกินน้ำ บัดแขกมาแล้วบ่มีเวลากินเลย เตรียมโน่นให้ยังกินมื้อเมนูเฮา ไปเฮ็ดกินมาแล้วจะให้พี่น้องเบิ่งนะ เฮ็ดหยังกินวะเนียนมะเขือบ่วะ
กินค่ะ บ่
ดังไฟแล้ว จี้มะเขือเนียนมะเขือ เอ้าคนมะเขือเด้อ เขาเจ้าย่างนำรถแล้วฮะ
ใครอะไรอย่าง พี่คนนั้นเขาทำอะไรกินเยอะเดี๋ยวอาชีพเขา
ไป
มันอยู่นำกัน
ฮะ
กินข้าวนำแม่น้องเกดด้วยจ้า อันนี้ต้มยำเครื่องใน เพิ่นทำให้กินเลยพี่น้อง กินนำกันนะจ้า อันนี้เป็นหมูตุ๋นนะพี่น้อง หมูตุ๋น กินเลยบ่ต้อง
สวัสดีพี่น้อง
บ่ต้องสบายก็ได้
กินข้าวเด้อแล้วพ่อน้องเกดเด้อ
เด้นี่ กินข้าวด้วยจ้า
ว้าว
โอ้ร้อนร้อนร้อน
หอมกลิ่นสมุนไพร
เปรี้ยวพี่น้อง เคยกินแต่อาหารบ้านเขา
อือหือ เปรี้ยวเกิน
เออตัง ก็อาหารไทยเขามักเปรี้ยวเนาะ ทุกเมนูนะ
ต้มยำ
ทุกเมนูเปรี้ยว แต่แบบ ถ้าอาหารเราเปรี้ยวสิ กินบ่ได้นะโดนด่าแน่แม่ เบิดแล้วบ่มะขามเบิดแล้วบ่ผักนาวเขาสิถาม
เครื่องใน สันในสันนอก เปรี้ยวปี๊ดเลย อืม
ไม่เหรอ
อืม หมูตุ๋น แซ่บอ่ะ
ข้าวแล้วแม่น้องเกดด้วยจ้า
กินได้บ่
ได้
กินข้าวไหม
บ่ได้เผ็ดไปดิ
เหรอ
พอดีบ่
เฮ้ย
ดี
ก็ละมักแน่นี่เด้อครับ
บอก
อืม ยานหมูกินนำบ่ได้
แซ่บแล้ว
ฮะ
แซ่บแล้ว
พยายามโมกินน้ำบ่ได้บ่เผ็ดกับเขาวมันเผ็ด
เผ็ดนะมักชอบอยู่เผ็ด
อืม
บ่เผ็ดแล้วบ่มีรสชาติเด้อ
อืม หมูแนวกิน ทำบ่เผ็ด
ปาดกินส้มอยู่ดอก
แซ่บนำกันเด้อพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกว่าอร่อย หมูตุ๋น อันนี้ก็ต้มยำ เครื่องใน แซ่บๆ ข้าวมื้อนี้จะแข็งแล้ว
หึ
ข้าวมื้อนี้เลยจะแข็งครับ เป็นน้ำลายน้ำน้ำน้อย
ไปเลยพอแล้วเก็บ
ยังบ่เผ็ดเนาะ พริกขี้หนู ขีดเข้าไป ต้นหมูใหญ่
อิ่มแล้วไหมเกด คลิปนี้ก็เป็นเกดศิลาไปเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้าคลิปนี้สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคลิปหน้าด้วยจ้า